Xin chào สวัสดีครับ วันนี้ทักทายกันเป็นภาษาเวียดนามสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะพามากินอาหารเวียดนามครับ เป็นร้านประจำของเราเลย เป็นร้านที่ได้มิชลิน 3 ปีซ้อนนะครับ ร้านนี้ชื่อว่าอันเกิมอยู่ที่จังหวัดอยุธยาครับ เราก็มากินบ่อยเพราะว่าอยู่ใกล้ๆบ้านเลยนะครับ ร้านสวยสะอาดบรรยากาศดีตกแต่งแบบสไตล์เวียดนามครับ และนี่คือเมนูของเราในวันนี้นะครับ จุดเด่นของอาหารที่นี่คือจะเน้นวัตถุดิบที่นำเข้าจากเวียดนามเลยนะครับ ผักสดต่างๆ พร้อมน้ำจิ้มสูตรพิเศษเข้มข้นมากครับ ในแหนมเนืองหนึ่งคำต้องมีครบทุกองค์ประกอบถึงจะอร่อยนะครับ ตัวแป้งเขาดีเลยแหละ มันนุ่มละลายในปากอย่างที่เขาบอกจริงๆนะครับ สามารถกินได้หลาย ๆคำจนหมดได้เลย ชุดนี้ 295 บาท เมนูต่อมาเป็นก๋วยจั๊บยวนราคา 145 บาท ก๋วยจั๊บทำสดใหม่ทุกหม้อครับ น้ำซุปหวานกลมกล่อม เส้นเหนียวนุ่มดี เมนูต่อมาเป็นของว่างครับ นี่คือกุ้งกระเบื้องราคา 190 บาท เป็นเมนูอาหารว่างที่ได้รับความนิยมทั้งในประเทศไทยและเวียดนาม เมนูต่อมาเป็นปากหม้อยวนครับราคา 140 บาท ที่นี่จะมีทั้งหมูสับ หมูยอ เห็ดหอม และต้นหอม เสิร์ฟมาพร้อมหอมเจียว หมูยอเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน เมนูต่อมาเป็นปอเปี๊ยะฮอยอันครับราคา 150 บาท แป้งปอเปี๊ยะกรอบๆข้างในเป็นไส้กุ้งกับหมูผสมกันนะครับ เมนูต่อมาเรียกว่าสลัดไก่บ้านดานังครับราคา 165 บาท เป็นสลัดเวียดนามที่ใส่ผักหลากหลายชนิด โปรตีนจะเป็นเนื้อไก่บ้านฉีก แล้วก็มีไข่ต้มโรยด้วยหอมเจียว เวลากินก็บีบน้ำส้มจี๊ดลงไปนะครับ เป็นน้ำสลัดกินแล้วกรอบอร่อยและสดชื่นมากๆ ปิดท้ายด้วยขนมหวานครับเป็นสาคูกล้วยมะพร้าวอ่อน ราดน้ำกะทิหอมมันราคาถ้วยละ 75 บาท แล้วก็แก้วนี้เป็นอันเกิมดริงก์ครับเป็นสมุนไพรตะไคร้ผสมส้มจี๊ดเหมือนกัน วันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ